คันนี้นัดคิวมาเทียบล้อนะครับผม เราติดตั้งล้อแม็ก Lenso นะครับ รัดคู่กับยางโตโย รุ่น เอ ที สาม ขนาด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับผมหลังจากเลือกลายล้อแล้วทำการติดตั้งนะครับผม กับล้อแม็ก นะครับก่อนติดตั้งก็ทำการถ่ายรูป สัก หนึ่ง สอง ถึง สาม ภาพนะครับ เพื่อเก็บภาพนะครับผม นี่นะครับดูความสวยงามแล้วก็ดุดันในแบบต้นจัดของล้อแม็กนะครับผม นี่ก็ทำการเติมลมนะฮะประกอบยางพร้อมเติมลม นะครับโดยการเซตของทีมงาน วิเชียรรัมย์ยางยนต์นะครับผม นี่โอ้โหสวยมากๆครับ สำหรับลายนี้นี่ ยางโตโย เอ ที สาม ใช้ดีแน่นอนนะครับการันตี นี่นะครับผู้ติดตั้งผู้ชำนาญการช่าง หลานชายผมเองนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับดูความสวยงาม ของรถคันนี้กันได้เลย
ครับคันนี้นะครับผมมาทำการติดตั้งนะครับผมล้อแม็กนะครับผมจากค่าย Lenso MX Brutal นะครับผมตัวนี้ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม กว้าง เก้า นิ้วนะครับผมกับ Offset ที่มาพร้อมสเปคเอ่อออฟ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็รัดคู่กับยางโตโยนะครับผมมาใหม่ล่าสุด โตโย เอ ที สาม นะครับผม สองห้าสี่แปด นะครับผมซึ่งตัวนี้ให้ยะให้ความนุ่มนวลในการเกาะถนนนะครับอาจจะเป็นออกสไตล์ออฟโรดนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้แต่เน้น นุ่มเงียบนะครับผมในสไตล์ all terrain นะครับผมซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากแต่งรถสไตล์ off road on road นะครับผมเรามีจัดจำหน่ายนะครับล้อแม็กคุณภาพมีที่นี่นะครับผมนี่ลูกคันนี้ครับเรารอแบบนี้กับชุด เอ่อล้อแม็กสไตล์ดุดันนะครับผมสีดำด้านนะครับผมกับยางโตโยถือว่า เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับยางค่าย และก็ล้อแม็กแบรนด์นี้นะครับผมก็ท่านใดสนใจได้ล้อยางนะครับผมมาที่ได้เลยรับจบให้อย่างแน่นอนนะยังไงฝากติดตาม ผลงานด้วยนะครับวิเชียรรัมย์ยางยนต์นะครับผมนึกถึงล้อนึกถึง ดับเบิลยู ซี อาร์ Racing Shop ฝากด้วยครับสวัสดีครับ